สวัสดีครับทุกคน อันที่จริงนะครับทุกคน ผมไม่ได้ชื่อเอ็มนะครับ ผมชื่อ ปักจอยนะครับทุกคน ก็คือนะครับทุกคนผมไปออกกำลังกายมานะครับตอนแรกผมตัวแบบตัวเป็นสี่เหลี่ยมนะครับตอนแรกผมตัวเป็นสี่เหลี่ยมตัวเท่าไอ้เหี้ยนี่เลยเนี่ย ตัวบักใหญ่เลยแหละบักใหญ่เลยแหละ และผมก็ไปออกกำลังกายมานะครับแล้วก็แบบจอยลงไงแบบ หุ่นเพียวแบบนี้คล่องแคล่วว่องไวนะบอกกันเท่านี้แหละ <laughs> เหี้ย โอเคนะครับทุกคนวันนี้ผมก็ จะมาทำการ ทำสูตรสุ่มผลนะครับที่น้องบอกว่า จะให้ผมทำสูตรสุ่มผลเป็นผลบิ๊กมัมนะครับแต่ผมก็แบบ บอกนานแล้วแหละก็ว่าจะทำนานแล้วแต่ผมก็ไม่ได้ทำสักทีนะครับเดี๋ยวเราไปดู ข้อความที่ผมแปะไว้ที่ซุมซนใน YouTube กันเลยว่า ผลเกิดไปหาผลก่อน ผลอยู่ไหนอ่ะ ผลอยู่ตรงไหน หรือมีคนเก็บไปแล้วไม่น่า นี่ไง ผลอะไรวะเนี่ย ผลอะไรอ้าใครตีหนูไม่นะ อย่าทำหนูแบบนี้สิ คุณเคียตู่ นี่ไงทุกคนผ่านมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ที่ผมได้ทำการบอกว่าทำสูตรสุ่มผลบิ๊กมัม มาเดี๋ยวเรามาดูสูตรสุ่มผลที่หนึ่งกันเลยครับ เดินไปสุ่มตรงๆเลยถ้าคนมันไส้ ผลอะไรก็ได้หมดเยสถ้าคนมันไส้ผลอะไรก็ได้หมดครับโอเค มาสุ่มกันเลยครับ ผลบิ๊กมัมใช่ไหม เจอกูแน่ ไม่ใช่แล้วผลเพชรนี่ป่ะ โอเคนะครับทุกคนแปลว่า กูไม่ใช่คนที่ไส้ใช่ เฮ้ยผลแมกมานี่ว่าใช่ไหม ไอ้ผลแมกมานี่ว่าที่มันตีกูตายเมื่อกี้เนี่ย มึงเจอกูแน่มึงมาดิมึงกินเลยมามึงออกมามึงออกมาดิมึงออกมาดิ ออกมาดิให้ออกมาดิให้ โหไม่ใจนึกว่าจะแน่ เฮ้ยผลใครเนี่ย ใช่ไหม ว่าผลทรายใช่ผลทรายผลควันใช่แล้ว ใครทิ้งไว้วะผลดีซะด้วยเอาไปกินซะไอ้โง่ ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมผมมาเข้ารหัสนี้หรือว่าผมแบบ เปลี่ยนแปลงร่างกายไปนิดนึงนะครับเพราะว่า ก็คือ ID เมื่อกี้เป็น ID ถาวรหรือว่า ID หลักที่ผมเล่นนะครับ ส่วน ID นี้ก็คือ ID รองนะครับที่ผมแบบ เอาไว้สุ่มผลแล้วก็มึงดูเงินด้วยดูดิ เงินตั้ง20 ล้านน่ะแต่ว่า ID เมื่อกี้เงินแบบ3 ล้านเองมันเงินน้อยมาก ผมก็เลยทำการเปลี่ยน ID เป็น ID นี้มาสุ่มผลแทนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสูตรสุ่มผลที่2กันเลยนะครับว่ามันเป็นแบบไหนนะครับถึงจะได้ผลบิ๊กมัมนั่นเองนะ เก็บกล่อง2กล่องตีบอส3ตัว บอสอะไรก็ได้เหรอน่าจะใช่นะ เดินรอบคาเฟ่1รอบ แล้วก็สุ่มได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาทำ สูตรสุ่มผลน้องคนนี้กันเลย เก็บกล่องเงิน2กล่องงั้นหรือเมื่อกี้กูเพิ่งเก็บไป2กล่องนั่นเองไม่เป็นไรเดี๋ยวเปลี่ยนหาใหม่เลยแล้วกัน กล่องที่1อยู่นี่ ส่วนกล่องที่2อยู่ตรงไหนวะตรงนี้ เฮ้ยใครจะไล่ใครไล่ฆ่ากูอ่ะ
Nope.
อ้าวอันนี้เล่นลิ้นแล้วแม่ง กูไม่เอาด้วยนะกูไม่เอาด้วยนะกูไปแล้ว แล้วก็ตีบอส3ตัว เพิ่งหนีจากไอเวนนั่นมาไอเวนมันไล่ฆ่ากูอ่ะ อัพสายอะไรวะดูก่อน สายดาบเอ้ยสายผลนี่ว่าโอเค ดีเลย แบก อยู่นี่งั้นหรือ จะหนีข้างั้นหรือมาดิ นี่ นี่อุ้ย ตีครั้งเดียวก็ได้ดาบเลยเหรอเนี่ยตึงเกิน กูได้อะไรมาวะ กูได้อะไรมาวะ ไม่รู้ ตีบอส3ตัวแล้วเพิ่งตีไปตัวเดียวเหลืออีก2ตัวโอเค จะไปตีบอสตรงไหนบ้างวะเดี๋ยวเราไปดูบอสสโมเกอร์กันนะ เอ้ยเกิดพอดีเลยครับทุกคนบอสสโมเกอร์นี่ไง มาดิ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  มาดิครับสโมเกอร์มาดิครับนี่ เรียบร้อย2ตัวแล้ว โอเคตัวที่3เกิดพอดีเลย ตัวที่3ขอตีบอสที่มันตัวแบบ โหดๆหน่อยละกัน ไม่ดีฮะโหดที่สุดกันหรือได้ไหมโหดที่สุดกันหรือ นี่ มาดี โยโยโย มันถึกเกินนะคนมันถึกมาก ตีนานตายมากตัวเนี้ย ลำแสงพิฆาต เอ้ย skill ว่าว เยอะเอ้ยอะไรอ่ะ ไม่นะเอียนนะอย่าเพิ่งฆ่าฉัน แหกปากจัดไอเวนเจอ มึงจะเป็นคนตายที่สองมึงรอตายได้เลยมึงรอตายได้เลย มึงไม่ต้องรีบร้อนลูกพี่มึงตายแล้วมาเหลือมึงแล้วทีนี้ มาดิ ไม่ได้นี่หว่าทุกคน ผมฆ่ามันไม่ได้นะครับถ้าผมฆ่ามันมันจะผิดกฎสัญญาน้องๆที่ น้องๆให้ผมไว้นะครับว่าให้ฆ่าบอสแค่3ตัวเท่านั้นนะครับ น้องๆไม่ได้บอกว่าให้ฆ่าเอียนนาด้วยนะใช่ เดี๋ยวเรากลับที่คาเฟ่กันแล้วก็ไปสุ่มผล ข้อ3ก็คือเดินรอบคาเฟ่1รอบนะครับไป มาถึงคาเฟ่พอดีเลย เราจะนับตั้งแต่ประตูนี้นะครับมา มันต้องไม่ต้องแบบไม่มีพุ่งไม่มีวิ่งนะเดินแบบช้าๆไปแบบนี้เลย อืดๆแบบนี้เลยแล้วกัน โอเค3รอบจบมา เดี๋ยวเราเดินกลับไปสุ่มผลกันเลย แล้วก็กดสุ่มผลได้เลยมา อันนี้คือผลบิ๊กมัมนะครับ สูตรสุ่มผลที่2ได้หรือไม่ได้ กด อะไรวะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้กุญแจเหรออ๋อกุญแจที่ผมได้เมื่อกี้ตีบอส และนี่ก็คือส่วนผลที่ผมได้นะครับ ผลอะไรวะผลกิโลหรือเปล่าเออใช่ใช่ ผลกระจอกนะครับทุกคนไม่ได้นะครับไม่ได้ผลบิ๊กมัมมันได้ยากจังวะเฮ้ยผลบิ๊กมัมนี่เฮ้ย โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดู สูตรสุ่มผลที่3กันเลยนะครับ ไปดูกันเลยวิ่งรอบคาเฟ่3รอบ ซ้าย skill ทุกอัน กระโดด3ครั้งสุ่มรอดู เหรอได้เลยครับน้องชายและทุกคนก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมผมกลับมาตัวจอยอีกครั้งนะครับหรือว่าบักจอยนั่นเองนะครับ <laughs> เฮีย ก็เพราะว่าผมขี้เกียจรอนะครับทุกคนผมก็เลยเอาไอดีนี้มาสุ่มแทนเลยละกันเผื่อมันสุ่มได้เออใช่แต่เงินมันก็อาจจะน้อยลงบ้างนะครับเงินมันก็นั่นแหละเออเข้าไปฟาร์มเงินทีหลังละกันนะ เดี๋ยวเรามาทำตามสูตรสุ่มผลที่3กันเลยครับปะ วิ่งรอบคาเฟ่3รอบใช่แล้วและผมก็จะนับตั้งแต่ประตูนี้นะครับ มา เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย1โอเคถึงละ2 3โอเคนะครับจบ เฮ้ยใครตีกูวะเออหรือเปล่ามึงบ้าเหรอกูถามจริงเถอะแล้วก็ ข้อความที่2ที่น้องให้มานะครับก็คือ ซ้าย skill ทุก skill ที่เรามีนะครับ skill 1 skill 2 skill 3 skill 4 skill 5 โอเค นี่ก็เราไปอันนี้ด้วยนี่ไง นี่ skill ยูรุมันมีหลากหลาย skill ครับ นี่ด้วยโอเค แล้วก็แว่นตาโดฟามิงโก้นะครับ แล้วก็ ความว่องไวของเผ่ามิง นี่ไง โอเค เก็บเงินเก็บเงิน โอเค แล้วก็กระโดด3ครั้งสุ่มได้เลย1 2 3โอเค สุ่มเลย กดไป ผลบิ๊กมัม ผลบิ๊กมัมจงออกมา เย้ย กูได้ผลอะไรก็ไม่รู้อะได้ผลกากมากวันนี้ มา เดี๋ยวเรามาถึงสู่สุ่มผลสุดท้ายกันเลยนะครับ
Nope.
ฮะอะอะฮะอะไรเนี่ย บอกว่าพี่ไข่ดำ ขอผลดำดำหน่อยแล้วก็สุ่มเหรอ สูตรเที่ยอะไรเนี่ยอันนี้ก็สูตรเหรอ มาเดี๋ยวเรามาลองดูสูตรนี้กันเลยนะครับ แป๊บแป๊บแป๊บมันบอกว่าขอผลดำๆเนี่ย ผลบิ๊กมัมมันดำเหรอทุกคนมันดำเหรอผลบิ๊กมัมอ่ะ ไม่รู้ดิพิมพ์ไปบอกเลยแล้วกัน เอ็มไข่ดำแบบนี้เหรอ
What the fuck?
ไอ้เหี้ยก็ต้องพิมพ์ว่าตัวเองเป็นไข่ดำแบบนี้เหรอไอ้เหี้ย เอ็มไข่ดำ ขอผลดำๆหน่อย <laughs> ไม่เนอะ ผมไม่อยากพิมพ์แบบนี้ <laughs> ไม่น่ากดเลย บิ๊กมัมบิ๊กมัมจงมาเร็วๆหน่อยบิ๊กมัม เออเหี้ยผลอะไรเนี่ย ทุกคนได้ผลทราย ผลกระจอกมากโอ้โห สูตรสุดท้ายของผมไม่นะทิ้งเลยแล้วกันเอาไปโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็เพิ่งตื่นนอนมาและ ก็แบบมาอัดคลิปนะครับก็คือแบบ ครั้งสุดท้ายที่ผมจะทำการสุ่มผลแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว แต่ว่าครั้งหน้าจะมีสุ่มผลอีกนะครับคนไหนที่อยากให้ผมสุ่มผลอะไรก็พิมพ์มาบอกคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ ช่องทางการติดตาม BMK TV ช่อง YouTube BMK TV อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับช่อง TikTok BMK TV 12อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับผมลงคลิปทุกวันเลยนะแล้วก็ ขาดอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคน Facebook BMK TV Waetthaisong นะครับก็อย่าลืมมาแอดเพื่อนมาติดตามทางช่องทางนี้ได้นะครับ แล้วก็ผมฝากอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับว่า ผมกลับมา stream ทุกวันแล้วนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมมาให้กำลังใจมาเล่นด้วยกันได้นะครับทาง stream BMK TV เลยนะครับ